ยินดีต้อนรับกลับสู่ Apex Motion วันนี้ เราจะพาคุณดำดิ่งไปกับหนึ่งในผลงานชิ้นเอกแห่งวิศวกรรมเรือยอชต์สมัยใหม่ Azzam เรือยอชต์สุดหรูที่ไม่เพียงแต่สร้างนิยามใหม่แห่งความหรูหรา แต่ยังผลักขีดจำกัดของเทคโนโลยีทางทะเล ให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น Azzam เป็นเรือที่สร้างโดยอู่ต่อเรือชื่อดังจากเยอรมนีเลอเซิน เปิดตัวในปี สองพันสิบสาม และครองตำแหน่งเรือยอชต์ส่วนตัวยาวที่สุดในโลก ด้วยความยาวถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร หรือเกือบ ห้าร้อยเก้าสิบ ฟุตทุกตารางนิ้วของเรือลำนี้ได้รับการออกแบบอย่างประณีตเพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างความเร็วความสบาย และความงดงามได้อย่างลงตัว ภายนอกของ Azzam คือสัญลักษณ์แห่งความสง่างามเหนือกาลเวลาตัวเรือสีขาวมุกผสมผสานกับพื้นไม้สีเบจแชมเปญและขอบโลหะสีเงินเงางามทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูหรูหราและทรงพลังการออกแบบภายนอกโดยนอเธอร์ยอชต์เน้นให้รูปร่างของเรือไม่เพียงดูสวยสง่าแต่ยังช่วยลดแรงต้านและเพิ่มเสถียรภาพขณะแล่นด้วยความเร็วสูงเส้นสายที่ยาว และโค้งอย่างมีชั้นเชิงทำให้ Azzam แล่นผ่านผืนน้ำสีน้ำเงินเข้มได้อย่างนุ่มนวลและเงียบสงบเป็นภาพที่ดึงดูดสายตาทุกคู่ในท่าเรือที่มันจอดเทียบท่า เมื่อก้าวขึ้นบนเรือความมหัศจรรย์ที่แท้จริงก็เริ่มขึ้นภายในได้รับการออกแบบโดยนักออกแบบชื่อดังชาวฝรั่งเศสคริสลิโอนีซึ่งได้สร้างบรรยากาศที่หรูหราและคลาสสิกในทุกมุมของเรือห้องโถงหลักถูกจัดแต่งอย่างงดงามด้วยพื้นหินอ่อนสีขาวงาช้างโซฟาหนังสีเบจและการตกแต่งด้วยทองคำและไม้โอ๊กขัดเงาแสงธรรมชาติจากหน้าต่างพาโนรามาช่วยเติมเต็มบรรยากาศอันอบอุ่นและสง่างามห้องนอนหลักหันหน้าออกทะเลพร้อมเตียงปูผ้าซาตินสีขาว และการตกแต่งที่ละเอียดอ่อนราวกับห้องพักในพระราชวัง ส่วนทางเดินและบันไดเชื่อมต่อแต่ละชั้นได้รับการออกแบบให้ไหลลื่น และกลมกลืนไปกับโครงสร้างโดยรวม ห้องควบคุมหรือสะพานเดินเรือของ Azzam เป็นจุดที่สะท้อนเทคโนโลยีล้ำยุคที่สุดในวงการเดินเรือ ด้วยระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบมีเก้าอี้กัปตันหนังแท้ และหน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่เปิดรับแสงธรรมชาติอย่างเต็มที่ด้านล่างของเรือคือหัวใจของความแรง ห้องเครื่องยนต์ที่สะอาดหมดจด และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูง Azzam ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์กังหันก๊าซและเครื่องยนต์ดีเซลผสมผสานกัน ให้กำลังรวมมหาศาลกว่า เก้าหมื่นสี่พัน แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามสิบเอ็ดจุดห้า นอตหรือประมาณ ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับเรือขนาดมหึมา เช่นนี้แม้จะแล่นด้วยความเร็วสูง แต่เรือลำนี้ก็ยังคงนิ่งเรียบและเงียบอย่างน่าทึ่ง Azzam ไม่ได้เป็นเพียงเรือยอชต์แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จทางวิศวกรรม และความทะเยอทะยานของมนุษย์มีรายงานว่ามูลค่าการสร้างเรือลำนี้สูงกว่า หกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทุกบาททุกสตางค์ได้สะท้อนอยู่ในรายละเอียดอันประณีตของการออกแบบไม่ว่าจะเป็นพื้นที่พักผ่อนกลางแจ้งสุดกว้างขวางภายในอันหรูหรา หรือสมรรถนะที่ทำลายสถิติทุกด้าน Azzam คือ ผลงานที่แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เป็นไปได้เมื่อวิสัยทัศน์ และความแม่นยำมาบรรจบกัน เรือลำนี้คือการผสมผสานระหว่างศิลปะ และเทคโนโลยีเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังความสง่างาม และเอกสิทธิ์เหนือระดับอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมครับ